ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว GTA SAN ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มีช่อง BMK Channel นะครับแล้วคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำ GTA SAN ออนไลน์บนมือถือแล้วก็ PC นะครับตัวนี้จะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับชื่อเซิร์ฟว่า Bounty City Roleplay นะครับ เซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟเวอร์เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เลย เราเข้าไปที่กระเป๋านะครับดูซิว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับจะเป็นปิ่นโตนะครับแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็มือถือชาปองแล้วก็ใบขับขี่แล้วก็การนางฟ้านะครับผมแล้วก็จะมี หมวกแบบแฟชั่นอะประมาณนี้นะครับผมเป็นหมวกแฟชั่นนี้นะครับตัวหัวนะครับผม เป็นแฟชั่นเนาะ โอเคนะครับเข้ามาอีกทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์มือถือกันนะครับจะเป็นรูปแบบ iPhone นี่ค่อนข้างสวยนะครับสามารถเช็คราคาตลาดได้ด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาดูนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาปองนะครับผม เขาให้เรามาคนละหนึ่งลูกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขายของด้านล่างนะครับผมจุดเกิดนะครับผมก็สามารถซื้อกล่องซ่อมซื้อสเก็ตบอร์ดซื้อน้ำมันนะครับผมนี่ที่เลยอาหารก็มีซูชินะครับ โอเค นี่นะครับโอ้โหดูรถค่อนข้างสวยนะครับเป็นรถ S1000 เลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ ATM นะครับเอาไว้ฝากถอนโอนได้เลยนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเบิกรถกันนะครับว่าสำหรับเด็กใหม่เขาให้รถรุ่นอะไรเรามานะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคน แล้วก็กดเบิกเลยนะครับก็จะเป็นรถ มินินะครับผมมินิคูเปอร์นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ paint ลายด้วยนะครับสามารถนำไปใช้ทำงานได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่กดสตาร์ทเลยนะครับผม ก็ขับเล่นใช้ทำงานได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับรถเด็กใหม่ที่เขาให้เรามานะครับคนอย่างหนึ่งคันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพเก็บผึ้งนั่นเก็บนะครับผมเก็บรังผึ้ง รังผึ้งต่อยเลยนะโอ้โหโกนหัวมาหัวเริ่มมิ้งเลย นะครับแล้วก็เก็บไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยงานอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพเก็บทุเรียนนี่ แม่หมอนทองหมอนทอง ก้านยาว โอเคนะครับงานอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพขุดเหมืองนะครับ โอเคนะครับผมนำของไป craft ได้นะครับทุกคน โอเคนะครับแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บแตงโมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด ร้านขายรถนะครับผม สามารถมา ดูเลือกรถได้นะครับมีอีป๊อปวิบากนะครับจัปเปอร์นะครับผม มีค่อนข้างหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ NGV ก็มีนะนี่คันนี้นะครับ นี่จะเป็นรถเก๋งนะครับกระบะฟวิน นะครับ ก็จะมีรถค่อนข้างมากมายนะครับ เอ้ยรถ mod ก็มีนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ก็เป็น GTR 32 นะครับนี่ Ferrari ก็มีด้วยนะครับพอร์ตโอ้โห นี่เอลพาดนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับ ร้านขายรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้าน skin นะครับใครที่อยากได้ skin มาเปลี่ยนในที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับร้านประจำร้านนี้นะครับผม นะครับสามารถที่จะมาเปลี่ยนได้ถ้าเรามีเงินนะครับผมไม่ชอบชุดไหนก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตามกิจกรรมแล้วกันนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน